อ่ะคนละ อ่ะเป็นยังไงอุ๋งอิ๋งขึ้นเปิดโชว์ในวันที่เปิดฤดูกาลไปแล้ว ตื่นเต้นไหม
ปลื้มแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ มื้อนั้นพ่อๆแม่ๆ FC มาให้กำลังใจหลายแรงค่ะ
เออเออเราก็อยู่ยันซอดแจ้งเลยเหรอวันนั้น
แม่นจ้ะ อยู่จนสอดแจ้งจ้ะ
เออ อ่ะนะเพราะเป็นยังไงคะวันนั้นที่เปิดวงมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างมัน100%ตามที่เราหวังมันได้กี่เปอร์เซ็นต์
เนาะ มาพลาดแค่นะครับระบบเสียง
อืม
แสงสีเปาะนี่นะครับ
อืม
แสงสีเสียง
แค่นั้นเลย
แค่นั้นครับแต่ว่ารูปแบบการแสดงภาพรวมยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปี
แค่ อืม
ครับถือว่ามันอุบิเหตุ
อืมอืม
ครับเพราะว่าด้วยฝนด้วยหนึ่งด้วยฝนก็คือ เรา ทีมผู้บริหารตัดสินใจก็คือปกติแล้วนี่
อืม
ก่อนเปิดวงหรือวันปิดวงวันก่อนวันเปิดวงก่อนวันปิดวง
อืม
เราจะยกเวทีมาตั้งก่อน 2-3 วัน
อืม
ก่อน ถึงวันที่จะเล่นน่ะแต่ว่าวันนั้นมันฝนตก
ครับ อืม
เราก็เลยวิเคราะห์ตัดสินใจทีมผู้บริหารว่าเราไม่ยกเวทีไปดีกว่า
อ่า
เราแสดงอยู่ที่โดม
อ่า
พอแสดงอยู่ที่โดมปุ๊บ มันไม่ได้เซต
อ่า
ระบบเสียงแสงสีเสียงมันไม่ได้เซตมากมาย
อืม อืม
ครับมันก็เลยแบบ
ไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่
ไม่ได้เต็มที่แล้วก็ย้ายเวทีออกประมาณ
อ่า อ่า
7-8 โมงเช้า
อืม
แล้วกว่าจะตั้งเวทีเสร็จ
อืม
จนถึงค่ำ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เซตระบบเลยเล่นเลย
อืม
ก็เลยแบบผลลัพธ์ก็ออกมาแบบ แสงสีเสียงไม่พึงพอใจแต่ว่ารูปแบบการแสดงสคริปต์ แต่ว่ามาลงตัวช่วงประมาณ6 ทุ่มกว่า
อืม พอแต่โชว์ที่หลายคนปลาบปลื้มมากก็คือโชว์น้องที่แบบมันเป็น story ขึ้นมาบนจอ คนหลายคนปลาบปลื้มตัวเราเองเห็นไหมเห็นโชว์เราเห็นโชว์เราไหม
ครั้งแรกที่ซ้อมเห็นค่ะ
ความรู้สึกยังไง
จนน้ำตาสิไหลเห็นมื้อแรก
เออเพราะขนาดแฟนๆก็ยังบอกว่าน้ำตาจะไหลอันนี้ใครเป็นคนคิดจากพ่อโชว์นี้
อันนี้คือ ผมนี่แหละ
อืม
ก็คือคิดว่าคืออุ๋งอิ๋งจะขึ้นมาเฉยๆมันเป็นไปไม่ได้
อืมอืม
ก็เลยมันต้องมี story เรื่องเล่าให้คนได้คล้อยตาม
อืม อืมอืม
ก็เลยปรึกษากับทีมครูเราจะเอาอะไรยังไงดีหาเรื่องอะไร
อืมอืม
ก็เลยว่าครูฝึกก็ จากนั้นคือเราขอเป็น VTR ครูก็เลยว่าอาคัน VTR เดี๋ยว ให้เสียงอุ๋งอิ๋ง
เออ
ตอนแรกผมว่าจะเข้าอัดแล้วใช้เสียงแบบหรือเป็นเสียงผมหรือเป็นเสียงแต่ว่าครูก็ว่าเป็นเสียงน้องเลย
เออ อืม
ก็เลยเป็นเสียงอุ๋งอิ๋ง
อืม
ครับแต่เราก็คิดว่ารวมจากเรื่องราววันนั้นมาถึงทุกวันนี้ ย่อมาในประมาณ จาก2 นาที
อืม
ก่อนที่จะส่งเข้าโชว์ของ
อืม
หอบฝันมาลังห้านครับ
อืมจริงๆพ่อดูแล้วมันกินใจไหม
ก็ผมวันเปิดวงผมก็ไปยืนดูอยู่หน้าจอเลยนะ
เออ
ขนาดผมยังมีความรู้สึกอย่างนี้แล้ว
อืม
แล้วพ่อพ่อแม่แม่ป้าป้า
เออ เออ
ทุกๆคนผมว่า แอบน้ำตาไหลครับ
เรารู้สึกยังไงอุ๋งอิ๋งพอเราได้เห็น ที่มันรวมเรื่องราวของเรามาแล้วเออ
ก็ย้อนไปคิดมื้อแรกค่ะมื้อแรกที่เจ้าของเข้าวงการแล้วก็ คิดไปคิดมาก็คิดลิโตนเจ้าของอะนะ
เราคิดว่าเรามันมาไกลไหมสำหรับตัวเรา
ไกลค่ะ
อืม
มาไกลค่ะ
วันนั้นพ่อพ่อแม่แม่ที่เป็น FC เราหน้าเวทีรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ได้เห็นโชว์นั้นเห็น VTR ที่มันขึ้นมา
คือพ่อๆแม่ๆ FC ยืนค่ะยืนเบิ่งด้านหน้าเวทีค่ะแล้วก็จับกล้อง
อืม อืม อืมทุกคนคือต่างยกมือถือขึ้นมาถ่ายเลย
แม่นค่ะ
อืมอ่ะพอเราเห็นว่าได้ไปร่วมเปิดวงกับทาง ใจเกินร้อยด้วย
ครับก็ถือว่าไปมาหาสู่กันน้องก็มาหาเรา
อืม อืม
เราก็ไปหาน้องครับ
อืม
ก็จะอย่างแอนก็เคยอยู่กับวงเรา
อืม
เราก็เคย ปลูกปั้นเนาะ
อืม
ทำเพลงแวบๆให้
อืม
ครับแล้วก็จนมาถึงอุ๋งอิ๋งก็หอบแฟนมาลาฮั่นและบอยก็เคยเป็นสมาชิกสาวน้อยเพชรแพงเหมือนกัน
อืม
ครับน้องๆก็น่ารักครับ น้องมาเราก็ไปน้องไป อย่างเราไปหาน้องน้องก็มาต่างคนต่างช่วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับ
อืม แต่มันมีบนเวทีที่คนโฟกัสนั่นก็คือน้องหวิงทำมาลัยให้พ่อโจใช่ไหม
<laughs> เออจำได้
อ๋อ เล่าให้ฟังหน่อย
เพราะเพื่อนยันพ่อหนาล่าวะ
บ่แม่นค่ะมื้อนั้นน่ะเป็นมื้อที่ว่าไปรับเชิญเปิดวงพี่บอยกับพี่แอนแม่นบ่จ๊ะ
เออ เออ
อันนี้เราไม่รู้เลยนะเซอร์ไพรส์มาก
เออพ่อก็ไม่รู้ใช่ไหม
เราก็คิดว่าเออไม่ใช่ของเราเพราะคือเราก็ไม่ได้เอาตรงๆตั้งแต่ลุยงานมาเนี่ย
เออ
ยากมากที่จะได้คุยกับคนเพราะไม่มีเวลาที่จะคุยกับพ่อพ่อแม่แม่ป้าป้าพี่พี่ไม่มีเวลาอ้อนใครอ่ะ
เออ เออเออ เรา
พอเราเห็นจนเราเออไม่ใช่ของผมอย่างเงี้ย
เออเออ
คือมื้อนั้นน่ะหนูกำลังร้องเพลงอยู่เพิ่นเอิ้นหนูไปเอามาลัยทั้งๆที่มาลัยนั่นมันบ่แม่น
เออ
ใช่
บ่แม่นของหนู
ผมจะเอาไม่เอาเราก็หันไปทางลูกบอกอุ้งอิงไปเอาไง
เออ
แล้วหนู
เราบอกอุ้งอิงไปเอาที่ไหนๆคือ
เอ้า
เราก็งงอยู่อะไรยังไงวะเรียกผมไปอีกไง
เออ
เราก็ไปพอไปแล้วปุ๊บเราก็แต่ไม่รู้ว่าเป็นองค์หญิงนะแต่ขึ้นฟ้อนขึ้นอะไร
เออ
ก็มอง โอ้เป็นชื่อเป็นลูก
อ๋อคือลูกเราอยู่ลูกเราคืออุ้งอิงไปอยู่หลังเวทีเหรอ
ดีใจตกใจ
คะ
ลูกอุ้งอิงอยู่หลังเวทีเหรอนะตอนที่เอามาอะไรให้พ่อ
ไม่ค่ะจะมี
มาอะไรติดชื่อไง
อืม
พ่อเพิ่นของให้อะค่ะ
อ๋อแต่พอ
พ่อลุงบอก
แต่
แม่จะให้พ่อลุงเพิ่นของให้
อ๋อแต่พอพ่อเห็นชื่อเราไม่ชื่อน้องอุ้งอิง
ใช่มาอะไรจาก
เออ
องค์หญิงไง
เออทำ
เราก็ดีใจปลื้มใจเลย
อืม
ครับ
ทำไมเราถึงตั้งใจทำให้พ่อ
อยากเฮ็ดให้อะค่ะเพราะว่ามื้อนั้นเป็นมื้อเปิดวงของพี่แอนกับพี่บอย
อืม อืม มันคิดมานานไหมจริงๆอันเนี้ยหรือแบบเออ
ทั้งพ่อหนูแล้วก็ แม่หน่อยเพิ่นก็บอกว่าเอ้ยเฮ็ดมาลัยให้ของบอสดีกว่าจั่งซี้นะคะ
อยากฟังเหมือนกัน
<laughs> อยากฟังความรู้สึกเหรอใช่ไหม
เพราะว่าไม่ได้ฟังไง เจ๊แค่อะไรวันนั้น
หลังจากที่คล้องให้พ่อไปหลังจากที่ให้พ่อไปได้มีพูดความรู้สึกกับพ่อบ้างยัง
ไม่ได้บอก
<laughs> อ่ะถ้าอยากจะบอกอะไรกับพ่อ
ก็ ฮักค่ะฮักพ่อค่ะ
เออ <laughs> แล้วว่าเราพอวันนั้นที่แบบมันเห็นมาลัยจากลูกเราเพราะหลายๆคนคือแบบ
ครับ
คือปลาบปลื้มมากบอกว่าน้องเป็นคนที่แบบเออรู้จักกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็ดีใจ นะครับเรา ไม่รู้หรอกมันเป็นอะไรที่เนาะด้วย ก็คือเด็กมันรู้จักความ
อืม
เด็กเขารู้จักความตั้งแต่มือแรกมา ก็ถือบอกกับลูกตลอดคือ สม่ำเสมอในการที่จะดูแล
อืม
คำว่าดูแลแฟนคลับ
อืม
หรือกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ
ก็ปลาบปลื้มเนาะ
ครับ
หลังจากนี้เป็นยังไงพ่อในการจะต้องเดินทางไปโชว์เพราะอย่างพี่แหม่มก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยมีการจะต้องแบบพาทีมไปทำบุญอะไรสักนิดสักหน่อยไหมพ่อ
เดี๋ยวอันนี้เป็นคิดอยู่ครับ
อืม
ในส่วนนี้แต่ว่าสำคัญก็คือตระหนักให้ทุกคนระวัง
ใช่ไหม อืม
ครับเราก็มีกลุ่มของเรากลุ่มหมอลำ
อืม อืม
สมาชิกของเราก็ฝากถึงลูกทีมทุกๆคนให้ตั้งใจระมัดระวัง
อืม อืม
save ตัวเอง
ตอนนั้นพ่อรู้เรื่องไหมมันโทรสายโทรเข้าหาพ่อเยอะไหม ตอนเช้าตอนที่เรายัง
ผมนอนอยู่ครับ
อืม
ผมนอนสว่างแทบทุกวัน
เออ
เวลาที่เกิดอุบัติเหตุผมแอมเกิดประมาณ9 โมงมั้ง
อืม
9 โมงกว่ามั้งแต่ผมตื่นเที่ยง
อืม อืม
ผมตื่นเกือบบ่ายโมง
อืม
ผมก็เลยมาเปิดโทรศัพท์เช็คโทรศัพท์ไม่ได้ไปหน้าเฟซเลยนะเช็คที่
อืม
Messenger ไง
อืม
ก็เลยไปเจอข้อความของออมแอม
อืม
เห็นออมแอมส่งภาพมา ผมตกใจผมนิ่งเลย
อืม
หยุดนิ่งแล้วก็ภาวนานะสาธุสาธุอย่าให้เป็นอย่างเด้ออย่าให้ออมแอมเป็นอย่างเด้อให้ตลอดปลอดภัยเด้อ
อืม
คุณพระรักษาบุญรักษาก็เลยตัดสินใจกดโทรหาออมแอมเลยกดแล้วก็คิดว่าถ้านางรับ
อืม
ก็แสดงว่านางปลอดภัยแต่ถ้านางไม่รับกลายเป็นโอ้โหแบบ ต้องคิดหนักเลย
อืม
พอได้กดไปมาถึงนาที
อะไร
นางก็เลยรับ พอนางก็เลยถามข่าวกันแล้วแบบนางก็บอกว่าปลอดภัยแล้ว
อืม
โอ้เราดีใจ
แล้วอุ๋งอิ๋งอะเรามีตื่นมาหรือเราเห็นในหน้าฟีดเราตกใจไหม
อันนี้คือ หนูบ่จับโทรศัพท์ประมาณมื้อหนึ่งจ้ะ
วันหนึ่งเลยเหรอที่เราไม่ได้จับ
แม่นจ้ะแล้วหนูเพิ่งมารู้จากพ่อกับแม่บอกเพิ่นว่าพี่อ๋อมแอ๋มรถลงก็เลยเอ้าเพิ่นเป็นจั่งใด
ที่ เออ อืม
หนูก็เลยถามแม่ก็เลยบอกว่า เพิ่นบ่เป็นหยังดอกก็เลยมางานเนี่ยค่ะก็เลยถามพี่เพิ่นเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแหน่จ้ะ
อืม แล้วตอนนี้มีการ ฮีลใจกันยังไงพ่อวันนี้น้องถึงได้มาด้วยเออเพราะตอนแรกเหมือนแบบน้องก็ยังบอกว่า ภาพมันยังติดตาอยู่ เออเราฮีลใจให้กำลังใจส่งกำลังใจกันยังไง
เมื่อวานก็ไปหาถึงบ้านครับไปหาที่บ้านแล้วก็ถือว่าไปเอื้อนขวนลูกซะ
อืม
ไปให้กำลังใจฮอดบ้าน
อืม
ไปสร้างขวัญให้กำลังใจ นางถือว่านางสปิริตสูงมาก
อืม
เกิดอุบัติเหตุเมื่อวานแล้วก็มาวันนี้
อืม อืม
แต่ก็มาเพื่องานนี้ด้วยแหละ
อืม
ครับยอมใจนางอยู่
อ่ะสุดท้ายอุ๋งอิ๋งถ้าเราได้สองรางวัลจริงๆอยากจะขอบคุณอะไรพ่อแม่พี่น้องที่เป็นแฟนคลับเรา
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนนะจ้าแล้วก็ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ FC พี่ๆในวงทุกคนนะจ้าที่เพิ่นเพิ่มที่เพิ่นโหวตให้หลาเนาะค่ะเนาะให้หลาได้มารับรางวัลนี้
อืม
หรือว่าถ้าแม่นได้หรือบ่ได้หลาก็บ่เสียใจค่ะแต่ว่าก็
อืม
ที่หลาดีใจที่สุดก็คือขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนอีหลีเด้อจ้าเด้อ
พ่อล่ะ
ครับกราบขอบพระคุณไปยังทุกๆกำลังใจ
อืม
นะครับขอบคุณสำหรับสื่อมวลชนด้วยนะครับทุกๆช่องทุกๆสำนัก ครับ แล้วก็นะครับบรรดาแฟนๆของสาวน้อยเพชรแพง ขอบคุณเจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพที่ให้ความเมตตาว่าจ้างสาวน้อยเพชรแพงว่าสิเป็นรถแห่ทั้งสองคันแล้วก็สาวน้อยเสด็จแบนในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตมาว่างงานกับเขา6งานสาวน้อยเสด็จแบนนะครับ
โอ้หกการเลย
ตอนนี้งานเยอะแล้วก็งานจองปีหน้าอีกก็มีเริ่มเข้าแล้วนะครับสำหรับสาวน้อยเสด็จแบนต้องขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกๆเจ้าภาพที่ติดต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง เราไม่ขอลืมพระคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับ
โอเค ติดตามข่าว